ไม่ไม่ไม่ซื้อไม่ได้เดี๋ยวดำ
คนสวยไม่ได้
ใช่ไม่ได้ตากแดดไม่ได้เดี๋ยวไปไหนเขาจะบอกว่ายายอ้วนเหรอ ใช่ยายอ้วนไหมเนี่ย
สวยไม่ได้นะ
ไม่ได้ไปไหนเขาบอกใช่ยายอ้วนไหมเนี่ย โอ้โห
แม้เสื้อแขนแขนนี่ใส่สวยนะคะ
เสื้ออะไรเนาะ
เสื้อ
เนี่ย
สีน้ำตาลอะแหมใส่สวยนะ
โอ้สวย ไม่ไม่จริงนะถ้าถ้ามีอ่ะเจอซื้อมาให้ฉันด้วยฉัน
เจอซื้อมาให้อีกแล้ว
ฉันชอบไง นี่ไงพี่อ้วนมาซื้ออุปกรณ์ร้านน้องนี่ประจำเลยค่ะร้านยี่สิบทางเข้าวังกระจับ
อ่า
แต่มีมีต้มหูมาให้ยังอ่ะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็นห่วงห่วง
เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยหีล่นอุ้ยพูดใส่โทรศัพท์ไปแล้ว เอ้าล่วงจังแล้วหอยฉันน่ะ เอาแม่ หัวเก็บจิ้มกันหมดละมั้ง
นาฬิกามาหลายเหมือนกันนะคะ
ไหนไหนอ่ะ
โอ้นอนเต็มเลย
อ๋ออ๋อ
ในตู้นี่ก็มีอยู่
อย่างนี้เขาใส่ยังไงอ่ะ
เป็นแบบว่าต้องต้องดึงตรงนี้ออกมาค่ะมันก็จะเสียบเข้าไป ไอ้หนูเอาลองให้ นี่
อ๋ออย่างนี้เรางอเอาเอาให้ท่านได้เอาเอาไปเอาไปเอาไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะงอยนี่ยัดเข้าไป
เดี๋ยวใส่ใส่ถ่าย ติ๊กต็อก ได้
ไอ้ยา
สวยดีด้วย เราต้องเลิศ
ใช่ค่ะ
โอ้มีคนชอบชอบว่านะบอกว่า
ทำไมใครว่า
ยายอ้วนน่ะอวดสวยสวยด้วยเอฟเฟกต์อะดิโธ่ก็ฉันสวยไงจะว่าสวยด้วยเอฟเฟกต์ได้ไงอะ
ใครว่าจะอ้วน นี่นาฬิกาเป็นไงสวยไหม
ในในกายยังมีอยู่
เดี๋ยวขายให้
ใส่อยู่
เดี๋ยวขายให้ยายอ้วนราคาทุนก็พอเอาไปใส่ขาย ติ๊กต็อก เนี่ยเป็นดิจิตอลก็มีนะ
ไหนดูดิ
เนี่ยค่ะ
เอาแล้วแล้วหน้าปัดยังไงอ่ะ
นี่
โอ้ไม่ไม่ไม่ชอบอย่างเงี้ย
อ๋อชอบแบบว่าที่เป็น
เนี่ยฉันชอบใส่แบบเนี้ย
ได้ค่ะชอบแบบที่เป็นแบบไอ้นี่เลยเนาะนี่เรือนแล้วก็มีเรือนใหญ่
มันใหญ่ไป
สีนู้นน่ะสวย อ้วน
อ๋อ
สีเทาเนี่ยสวย
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ
เอาราคาทุนมาก็พอเจ็ดสิบเอาไปถ่ายคลิป
รู้เรื่องรู้เรื่อง มา
นี่ลองใส่ลองก่อนค่ะ เป็นไงเป็นไง
เออโอเคเลิศเลยไว้ใส่ไปออกงาน
<laughs> หรือจะเอาสีดำมีสีดำด้วยนะ
มีเอาสีดำดิป่ะ
ได้ค่ะ สีดำก็แบบที่แบบเดียวกับที่หนูใส่นี่แหละ
นั่นแหละนั่นแหละ ถ้าจะเจอเป็นห่วงอย่างนี้
โอ้โหมันก็จะสวยเกินไปนะคะ
โอเคเลยอย่างเงี้ยอันนี้นะอยากได้ตุ้มหูมากอ่ะที่เป็นห่วงห่วงอ่ะ ที่เป็นห่วงห่วงแบบที่ยายอ้วนเคยซื้อประจำสมัยนั้นนะ
ใหญ่ๆใช่ไหมคะ มันไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่ไม่ถ้าหนูเจออ่ะ
อืม หนูไม่เจอรอบนี้เนี่ยหนูไปซื้อพวกต้มหูมาแล้ว
เนี่ยเอานี่ด้วยเอา
เนี่ย
ได้ได้อุป
อันนี้เอาออกได้นะ ใส่แต่แค่ห่วงมันเฉยๆอะค่ะ
ฮะ
อันนี้มันเอาออกได้ ถ้ายายอ้วนไม่ชอบที่มันเป็นแบบว่า
โอเคโอเค
อย่าคิดราคา
โอเคโอเคนี่ค่ะร้านยี่สิบเราเราไม่รีบแต่เราจะเดินให้ดูสินค้านะคะ นี่ ร้านยี่สิบร้านน้องเลยค่ะทางเข้าวังกระจับค่ะ มีทุกอย่างถ้าใครจะแยกครอบครัวมาเลย นี่ตะกร้าถังใส่น้ำมีครบ เสื้อผ้า นี่มีเสื้อแขนยาวด้วยโอ้โหทุกคนราคาดิราคาถูกด้วยค่ะ นี่กคนเขามีนะนี่ นี่ยายอ้วนน่ะใช้ที่นี่ยายอ้วนไม่ซื้อของแพงอ่ะ ยายอ้วนใส่แบบนี้เลยแบบง่ายๆอ่ะ เพราะว่า ยายอ้วนยายอ้วนซื้อซื้อร้านนี้ประจำเพราะว่า ยายอ้วนแต่งตัวแบบง่ายๆอ่ะ ซื้อ ไม่ไม่เน้นของของแพงเน้นเน้นราคาแบบนี้ ใส่รัดดีจะบอกให้ ใส่ตึงปิ๊เลย <laughs> ใส่ฟิตปีฟิตปีเลยขอบอกแกมาเหอะแกมาเหอะเนี่ย มีทุกอย่างคนตัวอวบตัวเล็กอะไรได้หมด มีทุกไซส์ค่ะ นี่ โอเค นี่รองเท้าเด็กมีของเล่นเด็กมี นี่ นี่เดี๋ยวถ่ายไปเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหลานชี้จะซื้อให้ นี่ของเล่นเด็ก
โอ้นี่ถูกมากเลยนะเนี่ย หมดเนี่ย
นี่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 ด้วยเจ๊ ขอบคุณมากค่ะขอให้ขายดีๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
อันนี้เดี๋ยวคิดไปห้าสิบบาทพอ